คุณพ่อมือใหม่โชครถแห่อวดโฉมลูกชายหลังนัดภรรยาคลอดลูกแล้วตั้งชื่อน้องชนน ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงคนล่าสุดอย่างนักร้องหนุ่มโชคโชคมงคลหรือโชครถแห่หลังภรรยาคนสวยนัดได้ผ่าคลอดลูกชายคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยทั้งคู่ได้โพสต์ภาพครอบครัวภาพแรกที่มีโชคภรรยาและลูกชายลงใน เฟซบุ๊ก เป็นการประกาศข่าวดีกับแฟนๆว่าวันที่รอคอยก็มาถึงสักทีตื่นเต้นมากๆขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองคุณแม่และลูกให้ปลอดภัยด้วยนะครับและอีกโพสต์เป็นภาพที่หนุ่มโชคอุ้มลูกชายและบอกว่าสวัสดีชาวโลกน้องชนนมาแล้วจ้าขณะที่ทางด้านของนัทเองก็ได้มีการโพสต์ภาพเดียวกันพร้อมกับบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยขอบคุณลูกที่เกิดมาขอบคุณฟ้าที่ทำให้เราได้เจอกันนะครับชนนเด็กชายชัชนนสินชื่นท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงอย่างล้นหลามค่ะ